อ่ะ โอเคครับ วันนี้เราอยู่ไหนนะครับวันนี้เราอยู่ เดอะมอลล์เนาะ เดอะมอลล์ท่าพระครับผมก็คือสถานีรถไฟฟ้าสีสายสีน้ำเงินนะครับ ของสถานีท่าพระนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆผู้ชมเนาะ ก็วันนี้ผมก็จะพามาทำคลิป ครับผม คือทำคลิปก็น่าจะเป็น คาเฟ่ คาเฟ่อู่เรือ ตรง ซอยเพชรเกษมสิบห้านะครับผมเพื่อนๆแล้วก็จะพาไป วัดประดู่ฉิมพลีแล้วก็วัดภาษีเจริญเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดู คาเฟ่เนาะคาเฟ่ว่า เป็นแหล่งที่รู้จักของคนจีนตอนนี้ผมก็อยากจะ เป็นคนไทยก็อยากจะรู้จักเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะพาไป อู่เรือคาเฟ่ตรงเพชรเกษมซอยสิบห้ากันครับเพื่อนๆครับไปกันครับ สำหรับการเดินทางของพงนะครับก็จะใช้ เอ็ม อาร์ ที รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับที่เดินทางมาจากจตุจักรนะครับแล้วก็มาเส้นทางของบางอ้อเนาะ บางอ้อแล้วก็มาปลายทางที่เอ่อท่าพระครับผม เดี๋ยวเราจะออกไป เพชรเกษมซอยสิบสองแล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นก็ได้หรือจะไปฝั่งนี้ก็ได้อ่ะโอเคข้ามไปฝั่งนู้นเลยก็ได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นเลยดีกว่า จะไม่ต้องเดินข้ามถนน เพื่อนๆมาได้หลายเส้นทางนะครับอาจจะมา บี ที เอส บางหว้า หรือจะเส้นตลาดพลูเนาะก็จะมีซูบารุวิ่งเข้ามาถึงวัดภาษีเจริญแล้วก็เดินข้ามมาวัดประดู่ฉิมพลีแล้วก็มาอู่ อู่เรือคาเฟ่ได้นะครับเพื่อนๆเนาะก็มาได้ มาได้หลายเส้นทางนะอันนี้คือทางออกที่จะข้ามไป อันนี้อาจจะงงงงนิดนึงโอเค ครับผมอ่าโอเคเนาะ อ่าเราจะไปยังไง เพราะว่ามาที่นี่อาจจะงงๆอ่ะ สุดท้ายเราต้องออกเพชรเกษมสิบสองแล้วกันเนาะ ไปเพชรเกษมสิบสอง เนี่ยมีจะมีป้ายบอกอ่าขวามือไปวงเวียน อ่าวงเวียนใหญ่เนี่ยฮะท่าพระจะไปด้านนี้ประมาณนี้ อ่าวัดประดู่ฉิมพลีอ่าโอเคประดู่ฉิมพลีก็ไปด้านนี้ สอง บี อ่าโอเคเนาะ จะงงๆนิดนึงถ้าสิบสองเนี่ยต้องเดินข้าม โอเคไป สอง บี แล้วกัน อ่ะพอยังถือบัตรอยู่โอเค เราจะไปออก สอง บี ไปวัดประดู่ฉิมพลีกันไปกันครับเพื่อน สอง บี ครับ สอง บี ต้องเดินหา สอง บี นะครับสำนักงานเขตบางกอกใหญ่ สอง บี สอง บี สอง บี ตรงไหน อ่า สอง บี อยู่ตรงนี้อ่ะโอเคโอเค สอง บี เลี้ยวขวา ลงไปเพชรเกษมสิบเอ็ดเนาะ ไปกันครับเพื่อนๆเราจะไปอู่เรือคาเฟ่แล้วก็ไปไหว้พระวัดประดู่ฉิมพี ไป เอ่ออะไรนะของดีหลวงพ่อโตนะครับที่นั่นแล้วก็ไปกราบหลวงพ่อสด เนาะถ้ามีโอกาสก็จะไปกราบหลวงพ่อสดวัดภาษีเจริญ อ่า สอง บี เลี้ยวขวานะครับ ที่นี่ไม่ต้องไม่ต้องเดินข้ามนะครับไม่คล้ายครับว่าไม่ต้องลงแล้วก็เดินข้ามคล้ายๆว่า เป็น ถ้าลงเดอะมอลล์อ่าไม่ใช่ครับถ้าลงสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินท่าพระเขาก็จะเป็นคล้ายๆว่าสะพานแบบอ้อมไปเลยนะครับอ้อมอ้อมเป็นวงกลมอย่างเงี้ยแล้วก็เดินลงไปอย่างเงี้ยครับผมถ้าจะมาวัดประดู่ฉิมพีเพชรเกษมซอยสิบห้านะครับผมถ้าเดินไปฝั่งนู้นก็จะต้องเดินข้ามถนนอยู่ดี อ่ะเราพาเพื่อนๆลงมาจุดพื้นผิวถนนแล้วนะครับตรงนี้ฟุตบาท ตรงนี้ถนนเพชรเกษม เดี๋ยวเราจะเดินไปหาซอยเพชรเกษมซอยสิบห้า อ่าโอเคเริ่มมีบรรยากาศแบบ ร้านแบบหมาล่า นักท่องเที่ยวก็จะมีนักท่องเที่ยวฝรั่งละ เพชรเกษมซอยสิบห้าน่าจะอยู่ตรงนู้นครับไปกันครับเพื่อนๆครับ จุดแรกจะเป็นอู่เรือคาเฟ่นะครับผมเป็นสถานที่ที่คนจีนจะมักรู้นะครับแต่ว่าเราเป็นคนไทยเราก็ต้องรู้เหมือนกันไปกันครับว่าอู่เรือคาเฟ่นอกจากกาแฟแล้วจะมีอะไรอร่อยอร่อยไปกันครับเพื่อน นะบริเวณทางเข้าเพชรเกษมซอยสิบห้าโรงเรียนวัดประดู่คนดังวัดประดู่ที่ หลวงปู่โต๊ะนะครับอู่เรือคาเฟ่โอ้โหแยกเพชรเกษมแยกเก้านะครับที่จอดรถมีบริการอาหารเครื่องดื่มกาแฟบริการล่องเรือด้วยนะครับไปกันแล้วครับ อ่ะเจอแล้วครับผมเพชรเกษมสิบห้านะครับหลวงปู่โต๊ะเนาะอู่เรือคาเฟ่ เนี่ยฮะ แต่ก่อนที่ว่า พงพามาทำคลิปหลวงปู่โต๊ะนะครับยังไม่มีป้ายอู่เรือคาเฟ่เนาะเพชรเกษมสิบห้าแยกเก้าอาหารเครื่องดื่มกาแฟบริการล่องเรือยังไม่มีป้ายตรงนี้นะครับ วันนี้โอเคเป็นคลิปใหม่เนาะเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปครับผมโอเคมีวินมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองถาม เผื่อแบบเพื่อนๆไม่มีรถ ขอถามเป็นข้อมูลหน่อยครับ วินมอเตอร์ไซค์ไปอู่เรือคาเฟ่เท่าไหร่ครับพี่ วินถามเฉยๆนะเป็นข้อมูลพอดีผมทำคลิปอยู่อู่เรืออ่าพี่จากเนี่ยปากซอยไปอู่เรือคาเฟ่เท่าไหร่
สิบบาท
โอเคสิบบาทอ่าโอเคเป็นข้อมูลนะพี่ผมทำคลิปอยู่ขอบคุณมากนะครับโอเคนี่มีบริการเนาะก็เพื่อนๆที่ว่าลงจากเอ่อ เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินนะครับแล้วก็เดินหาเพชรเกษมซอยสิบห้าก็จะเจอวินมอเตอร์ไซค์ถ้าไม่อยากเดินเข้าไปก็สิบบาท โอเคไปกันครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศอ่านี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับเพื่อนๆบรรยากาศภายในซอยเพชรเกษมซอยสิบห้านะครับก็จะเป็นซอยเล็กๆอ่าครับผมแต่ว่าแฝงไปด้วยนักท่องเที่ยวที่แบบไม่เล็กนะครับ ใหญ่เลยครับไม่ ฝรั่ง อ่ามีทั้งฝรั่งมีทั้งคนจีนเนาะอ่าโอเค อ่าถ้าเป็นวันหยุดรถก็จะแน่นเลยนะครับเพื่อนๆอ่าต้องบอกว่าที่นี่นะครับต้องกดตังกดตังสดมาก่อนนะครับส่วนมากร้านค้าทั่วไปก็จะรับเงินสดเนาะตั้งแต่เข้ามาในซอย วัดประดู่วัดภาษีออกไปฝั่งตลาดพลูเลยนะครับผมจะเน้นเงินสดมากกว่านะครับผมต้องกดเงินสดลงมานะจาก เอ็ม อาร์ ที หรือว่าที่ไหนก็ได้ที่ เพื่อนๆสะดวกนะครับผม โอเคเดินต่อครับผมโหครับเดินเข้ามาอันนี้คือเป็นบรรยากาศซอยผีลากโลงโอ้โห โอ้โหครับผมเนี่ยซอยผีลากโลงครับ มีดอกไม้จันทร์ ซอยผีลากโลง ขอโทษนะครับทำไมได้ฉายาซอยผีลากโลงครับ
อ๋อข้างในคนซอยอ่ะเขาทะเลาะกัน
อ๋อเหรอแค่นั้นเองใช่ไหมฮะโอเคขอบคุณ
บ้านใกล้เคียงเขาทะเลาะกัน
ขอบคุณครับโอเคซอยผีลากลอยขอบคุณมากครับเออผีอ่าซอยผีลากโลงโอเคโอเคครับผมเดี๋ยวเราเดินไปอู่เรือคาเฟ่กันครับ อ่ะโอเค อ่ะอ่ะไปต่อกันครับเพื่อน นี่ครับเพื่อนๆก็เดินมาระหว่างวัดประดู่เนาะวัดประดู่ในเนาะ ก็จะมีศาลเจ้า ครับผม แล้วก็มีป้ายอู่เรือคาเฟ่ครับ เนี่ยฮะ แยกเก้า โอเค นี่ฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ นี่ ก็จะมีศาลเจ้าฝั่งนี้แล้วก็ศาลเจ้าฝั่งนี้ ก็ จะเป็นซอยเพชรเกษมสิบห้าแต่แยกแล้วเก้าแล้วมันโดนบังเสาครับผมอ่าโอเคแต่ก็ยังมีป้าย อ่ะโอเค เดินเข้าไปกัน เนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศนะ บรรยากาศ เรือคาเฟ่ ไม่ต้องกังวลนะครับผมทางเขาจะเป็นเล็กๆแล้วก็ รถสามารถผ่านได้รถยนต์ก็สามารถผ่านได้ชุมชนเจ้าพ่อเขาตก ครับผม โอเคเดินตามทางไปเรื่อยๆ เดินมาเรื่อยๆครับผม ตรงนี้น่าจะเลี้ยวขวา เนาะ ห้ามจอด บริเวณนี้มีรถขยะเข้าออกโอเครถขยะเข้าออก ไม่ใช่รถนักท่องเที่ยวโอเค ลงไปครับ น่าจะอ่าน่าจะเห็นมุมนี้แหละ มุมนี้ อ่ามีหมาเห่าด้วย อ่าโอเค ใช่ละเมื่อกี้นักท่องเที่ยวท่านสองท่านนี้ผมเห็นอยู่ตรงบริเวณเอ่อ สถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินตรงท่าพระเนาะก็คือโอเคเขาก็จุดมุ่งหมายก็ เป็นบริเวณนี้อู่เรือคาเฟ่ใช่ครับสวยมากครับเราจะมองเห็นพระท่านมองหันหน้าพอดีเลยเนี่ยทางเข้าไปอู่ จุดเช็คอินถ่ายรูปอู่เรือคาเฟ่ถึงแล้วครับเพื่อนๆ อ่ะโอเคนี่ก็คือ จุดเช็คอินที่หนึ่งของ อ่าทริปนี้นะครับผมเป็น อู่เรือคาเฟ่ครับผมก็มีนักท่องเที่ยวจีน ถ่ายรูปกันบริเวณนี้ อ่ะโอเค ก็ มีนักท่องเที่ยวเข้าออกครับจะเป็นตอกซอยเล็กๆมอเตอร์ไซค์สวนกันได้ครับผม อ่ะเดี๋ยวขอถอยนิดหนึ่งจุดนี้เมื่อกี้นักท่องเที่ยวถ่ายรูป อ่าโอเคเนี่ยฮะก็จะมีรถตู้หนึ่งคันจอดอยู่บริเวณนี้แล้วก็มีป้าย ตั้งอยู่ตรงนี้ อ่ะไปกันต่อไป อ่าโอเคนี่คือที่จอดรถนะครับ ที่เขาบอกว่ามีที่จอดรถใช่มีที่จอดรถจริงๆครับ ที่จอดรถสำหรับลูกค้าอู่เรือคาเฟ่ครับผม ไปกันต่อครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ไปทานคาเฟ่แล้วกันเพราะว่าเขาขึ้นขึ้นชื่อคาเฟ่จะมีอะไรนอกจากคาเฟ่มีผัดไทยหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราไปส่องๆเมนูกันก่อนเนาะ อ่ะโอเคไปกันครับ เนี่ยมุมนี้ลูกค้าเออไม่ใช่ลูกค้าโทษทีอ่าลูกค้าของอู่เรือคาเฟ่หรือว่าเพื่อนๆที่ที่เคยเห็นเนาะนักท่องเที่ยวก็จะค่อยถ่ายถ่ายรูปกันมุมนี้บริเวณนี้ก็เป็นชุมชน เนี่ยมุมเนี้ย นักท่องเที่ยวก็จะมาแอบถ่ายรูปกันอยู่บริเวณนี้ เดี๋ยวขอ หมุนกลับขึ้นไปนิดนึง อ่าโอเคนี่คือทางเข้าเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะชอบถ่ายรูปอยู่บริเวณนี้พอมองเห็นองค์พระท่าน ครับผม อ่ะสวยครับ สวยมากเลยครับขออนุญาตนะครับ โอเคนี่คือทางเดินเข้าไปครับผม ก็มอเตอร์ไซค์ขับเข้ามาได้สวนกันได้ครับผม ชุมชนศาลเจ้า เนาะ เจ้าพ่อ เจ้าพ่อเขาตกใช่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 โอเค มา ไปต่อ ขออนุญาตนะครับ ต่อไปกันต่อโอเคมีนักท่องเที่ยว
ลองลองลองไปลองไปเปิดดูตรงนู้นเนี่ย
ขออนุญาตนะครับ ไปอู่เรือคาเฟ่ตรงไหน อ่าโอเคไปต่อ ให้ต่อพอมีป้ายบอก ตอกซอยเล็กๆ เป็นการรีวิวแบบไม่ตัดต่อนะครับ อาจจะตัดต่อนิดๆเนาะทางเข้าแต่ว่าพอเข้ามาในชุมชนแล้วจะไม่พยายามตัดต่อเนาะจะให้ให้รีวิวแบบกันยาวๆนี่ฮะพอเข้ามาก็จะมีกำแพงมีไฟ ถ้ากลางคืนก็จะสวย โอ้อู่เรือคาเฟ่ ใช่แล้วเข้ากี่บาทนะคนไทยยี่สิบบาทเหรอ คนไทยน่าจะยี่สิบบาท คนไทยกี่บาทคนไทยยี่สิบใช่ไหมฮะ อ่าโอเคคนไทยยี่สิบบาท
อันนี้อันนี้อันนี้จ่ายผมแล้ว
อ่าโอเคผมขอผมขออนุญาตถ่ายทำคลิปนิดนึงนะครับโอเคคนคนไทยยี่สิบบาทต่างชาติเท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบบาทเหมือนกันครับ
อ๋อยี่สิบบาทเหมือนกันโอเคเลยครับผมโอเคเดี๋ยว เราตัดคลิปก่อนเราจ่ายตังก่อนแล้วเราจะ พาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศด้านในแล้วก็ไปชมกาแฟไปไปทานกาแฟกัน นี่ฮะก็เป็นจุดบริเวณทางเข้าเนาะ ถ้าไม่มีตังก็มี คิว อาร์ code คิว อาร์ code ใหญ่มากครับสามารถโอนโอนตังได้อ่าโอเคครับผมอ่ะโอเคเราซื้อตั๋วแล้วนะครับเพื่อนๆก็แนะนำมาเที่ยวนะครับคลิปนี้ก็ดูกันยาวๆตั้งแต่ทางเข้ามาโอเคตรงนี้ก็ เป็นจุดบริเวณถ่ายรูปอู่เรือคาเฟ่ นี่ฮะผลงานก็จะเป็นราชรถพระพุทธเนาะราชรถพระมหากษัตริย์ครับผม แล้วก็เรือพระที่นั่งสุวรรณหงษ์นะครับ นี่ระฆัง ปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดครับ เรือพระที่นั่งอนันตนาคราชครับผมเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้าและข้างในสุดก็จะเป็น เรือพระที่นั่ง อเนกชาติภุชงค์ครับผม นี่คือเป็นผลงานเนาะ ผลงานซ่อมแซมเรือพระราชพิธีกระบวนยุทธ ยุ โทษทีครับนี่ก็เป็นผลงานซ่อมแซมเรือพระราชพิธีกระบวนยุพยาตราทางชลมารนะครับเพื่อนๆ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ผลงาน ป่านี้ครับเป็นเป็นผลงานอะไรครับได้รับรางวัลอะไรบ้างครับ ตามนี้เลยใช่ไหม ครับผมนี่ก็เป็นผลงานเนาะผลงานต่างๆ ครับผม คนไทยยังไม่รู้นะครับแต่สองปีมาเนี่ย ที่พงมาทำคลิปหลวงปู่โต๊ะนี้ยังไม่มีโอเคตอนนี้ก็คนไทยมาเยอะแล้วครับผม อ่ะโอเคเราจะ หากาแฟทานก่อน หากาแฟทานก่อนนะอู่เรือคาเฟ่ ครับผม ประมาณนี้ อ่าโอเคนี่คือท่าเรือคาเฟ่เอ้ยโอเคอู่เรือคาเฟ่ท่าเรือคาเฟ่เอ้ยท่าเรือท่าเรือท่าเรืออู่เรือคาเฟ่ เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่เนี่ย
นะคะ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดสิบโมงถึงสองทุ่มค่ะ
อ่า ทุกวันเลยใช่ไหมฮะ
ทุกวันค่ะเมนูไม่มี
โอเค ได้ครับ
อินทีลาเต้
นี่เป็นเมนูอาหารนะครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปนิดนึงนะครับทางฝั่งของคุณ อ่าโอเคผมอ่านภาษาจีนไม่ออก
ภาษาไทยมี
โอเคภาษาไทยโอเคมีทั้งเมนูภาษาไทย ภาษา ภาษาจีน โอเค
อันนี้ว่าอะไร
ผมเอาอะไรดีเนาะ โอเคเอสเปรสโซ่เย็นได้แปดสิบแล้ว
ชาไทย
โอเคครับเชิญครับขอโทษนะครับ
เขาถามอะไรวะสองอย่างอ่ะ ฮะฮัลโหล
ต้องบอกว่าลูกค้าเยอะมากเลยครับโอเคถึงคิวเราแล้ว ภาษาไทยเราเอ้ยภาษาจีนเราอ่านไม่ออกเราต้องไปเรียนโอเคผมเอาเอสเปรสโซ่เย็นหนึ่งแก้วครับ แล้วบัตรนี้ต้องใช้ยังไง
เป็นส่วนลดยี่สิบบาทค่ะ
อ๋อเป็นส่วนลดยี่สิบบาทนะครับเพื่อนๆอะไรก็ได้ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคเอสเปรสโซ่เย็นหนึ่งแก้วเป็นโอนได้ใช่ไหมฮะ โอนโอนสแกน
ได้ค่ะ
โอเคครับโชคดีมากเลยที่ผมไม่ได้กด
หวานเท่าไหร่คะ
เอาหวานใช่ไหมฮะ เอาหวานปกติหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
โอเคมี
หวานปกตินะคะ
ใช่ใช่มีหวานน้อยหวานมากด้วย โอเคเดี๋ยวเราจะสแกนตังค์ก่อนเนาะ โอเคก็ เราก็สั่งอาหารหรือว่าสั่งกาแฟเรียบร้อยเราก็จะได้ การ์ดเนาะการ์ดเรียกเดี๋ยวมันก็จะร้องตืดๆเมื่อถึงคิวเรา อ่ะตรงนี้เป็นบริเวณ viewpoint เลยนะครับ ดอก viewpoint ตรงสุดสะพาน จะไปนั่งตรงท่าเรือตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้จะสวยมากครับ เนี่ยเห็นองค์หลวงพ่อเนาะวัดภาษีเจริญครับสวยมาก ว้าว ว้าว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 โอเคครับสวยครับผม โอ้วิวนี้สวยมากเลยครับเพื่อนๆแต่ขาดนางแบบครับผมหวังว่าโอกาสหน้าจะได้พาเพื่อนๆนะครับ เป็นเป็นทัวร์เนาะพาลูกทัวร์มาเที่ยวนะครับผมโอเค วิวนี้สวยมากเลยครับเพื่อนๆครับ <laughs> หลังจากรอเป็นเวลานานแล้วครับเสียงก็ดังมาติดๆโอเค ได้แล้ว ขออนุญาตนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะรับเมนู อ่ะโอเคเราก็ได้เมนูมาแล้วครับแล้วก็วิวสวยๆเนาะเดี๋ยวเอ่อจะพาพี่เพื่อนๆผู้ชมเนาะไปวัดประดู่ฉิมพีแล้วก็ข้ามไปเอ่อ กราบพระ ที่วัดภาษีเจริญกันนะครับผมเดี๋ยวจะไปดูว่าไปต่อกันยังไงเนาะโอเคไปกันครับผม นี่ครับผม ขนุนสวนจังหวัดระยองครึ่งกิโลสี่สิบบาทโอเคครับขออนุญาตพา อ่ะโอเคครับก็ อย่างว่านะต้องใช้เงินสดทั้งนั้นนะครับผม ครับผมที่นี่จะไม่มี คิว อาร์ code แม่ค้าแม่ค้าเขาจะรับเงินสด ครับผม อ่ะสำหรับที่นี่ก็เป็นวัดประดู่ฉิมพี ครับผม ก็ของดีก็คือ หลวงปู่โต๊ะ ครับผมนะ โอเค สำหรับบริเวณ สำหรับบริเวณนี้นะครับเพื่อนๆก็เป็นบริเวณทางผ่านจากวัดประดู่ฉิมพลีไปวัดภาษีเจริญครับเพื่อนๆครับผม ก็ข้ามคลองมาก็เดินต่อได้เลยครับ เดี๋ยวซ้ายนะครับ